Film Channel. Film Channel.
สวัสดีครับ ผมฟิล์มภาวิสครับ เจ้าของร้านทาวนี่นะครับทาวนี่ตั้งอยู่ที่โรงแรมพักซินาครับ ข้างบิ๊กซีจังหวัดนราธิวาส จุดเด่นของทาวนี่เลยนะครับ ก็คือสลัดชี่ครับ เรามีสลัดชี่ชาไทยน้ำมะนาว แล้วก็ตอนนี้มีสลัดชี่น้ำมะพร้าวด้วยนะครับ เมนู signature ของเราเลยก็คือสลัดชี่ชาไทยนมสดครับ ซึ่งตัว signature จริง ๆ เลยเนี่ยก็คือเป็นชาไทยเข้มๆนะครับ ผสมกับตัววิปครีมให้มันเป็นลายสวยครับ แต่ว่ารสชาติก็จะเข้มหอมมันนัวสุดๆเลยครับนอกจากสลัดชี่แล้วนะครับ เรายังจะมีชามะลิครับ เป็นชาหอมๆครับ กินแล้วก็จะทำให้นอนหลับสบายขึ้นครับ นอกจากของเย็นๆแล้วนะครับ เรายังจะมีของร้อนๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชามะลิเองก็ตามครับ แล้วก็ชาดอกหอมหมื่นลี้ชาขิงน้ำผึ้งครับ กินไปก็จะหอมได้สุขภาพครับ อีกอย่างเรายังเติมน้ำร้อนได้ไม่อั้นด้วยนะครับ นอกจากเครื่องดื่มนะครับ ทางทาวนี่ก็จะมีขนมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปังปิ้ง หน้าสังขยา หน้านมข้น หน้าสตรอเบอรี่ หรือหน้านูเทลล่านะครับ นอกจากนี้เราก็ยังจะมีโรตีคอฟเฟิลครับ กินกับกล้วย หรือว่านมข้นหวานและยังมีวิปครีมโอริโอด้วยนะครับ signature ของเราอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือบานอฟฟี่ครับ ซึ่งตอนนี้คนมากินเยอะมาก เพราะว่าบานอฟฟี่ของเราจุดเด่นเลยก็คือ ให้แบบเยอะจุกๆครับ กินไปก็คือหอมวิปครีม หอมกล้วยตัดกับคาราเมลกับตัวคุกกี้ crumble แบบกรอบๆอร่อยครับ ยังไงก็ขอฝากทาวนี่ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เปิดมาประมาณครึ่งปีแล้วนะครับ เปิดทุกวัน 11 โมงถึง 1 ทุ่มครับ ที่โรงแรมพักซินาข้างบิ๊กซี จังหวัดนราธิวาสนะครับสำหรับลูกค้าโรงแรมพักซินานะครับที่เข้ามาเช็คอินภายในเดือนตุลาคมนี้ ก็จะได้คูปองนะครับ รับฟรีปังปิ้ง แล้วก็โรตีคอฟเฟิลนะครับ ไปรับฟรีได้เลยครับ ตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ครับ ยังไงก็ขอฝากทาวนี่ไว้อีกครั้งนะครับขอฝากโซเชียลมีเดียของคาเฟ่ไว้ด้วยนะครับ townie_friends นะครับ ทั้ง TikTok แล้วก็ Instagram Facebook เลยนะครับ เข้าไปดูคอนเทนต์สนุกๆกันได้ครับ
Film Channel. Film Channel.